วันนี้เนี่ย จะเข้าไปในโซน เดรัจฉาน เพื่อทำการ ทดสอบเส้นทางว่า มันมีความเหมาะสมเพียงใด ที่จะเอา Segway เข้าไปวิ่ง แล้วก็เปิด route ใหม่ เป็นบริการที่เรียกว่า Exclusive สุดๆคือขี่ Segway เนี่ยเข้าไปชมสัตว์ เดี๋ยวจะเป็นทีม หน่วยกล้าตายเข้าไป รายแรกของโลก ถ้าสมมติว่ารอดออกมาได้ เราก็จะ ออกแพ็กเกจนี้ แต่ถ้ารอดไม่ได้ก็ อาร์ ไอ พี Rest in Peace เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการ จบ สำรวจ เดรัจฉานที่อยู่ข้างทาง งงอะดิมึง เฮ้ยพี่มันมีขี้ผมหลีกเลี่ยงไม่ได้
อ๋อตอนนี้ผมเก็บแล้วครับผมในโซนชั้นสองชั้นของผมครับตอนนี้ เมื่อวานผมก็เก็บตอนนี้ก็ให้ลูกน้องเก็บครับผม ครับผม ครับครับ ครับผมครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายสองนะครับต้องจะเข้าโซนอีกครับ อ๋อผมผมต้องไปรับด้วยใช่ไหมครับ น้องมาเลยครับ
เราจะไปช้าๆแล้วเกาะกลุ่มกันนะ เพราะพวกนี้ยังไม่เคยเห็นเรา มันเป็นความรู้สึกที่ fucking fantastic
ลืมเอาโบชัวมาแนะนำตัวเลย
แต่สิ่งที่ต้องทำใจนิดนึง
ตรงไหน
คือระเบิดขี้
กล้องซูมที่เลน ถ่ายวิดีโออยู่
เยื้องเยื้องกับ
จะ
วันนี้เรามาเสี่ยง
อ๋อถ้ากาดหลวงใช่ไหมครับ เอ๊ะ เอางี้ดีกว่า
สิงโตป่าอะไร
โตครับตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยครับ
ต้องปล่อยตอนเย็น
ต้องต้องบ่าย ปล่อยตอนนี้เขาก็ออกหมดแล้ว
อ๋อพวกนี้คือมันเข้าไปนอนหมดเลย
ใช่ครับ
เอาแล้วเวลาต้อนก็คือเอาอาหารล่อให้มันเข้ามา
ก็ มันเขารู้เป็นงานของเขาแล้วนะ
ครับ
เขาก็วิ่ง
เขา เขาออกมาโชว์ตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โซนแรกผ่านไปอย่างไร้อุปสรรค
ทำไมมันหลงฝูงอ่ะ
ในอาลา ในอาลาตัวเล็ก
อ่า drive through แรกผ่านไปไม่มีอุปสรรค ตรงนี้เรียกว่า Crash Grid
ไอ้ตรงนี้ปวดฉี่ คนนะเนี่ย
มา มาบ่อยๆ เอวหายได้นะ
ให้ใครโทรก็ได้ศูนย์แปด แปดหกหนึ่งแปดสอง
ออก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งแปดสอง
เอาหาย
เก้าสามหกเก้า
ก็มันออกไปแล้วไง
เอาหนู
อ๋อเหรอ
เก้าสามหกเก้า
นกออกไง
เขาจะถามที่มา
นกออกเออ
ตะลึงตึง
เห็นมุกป๋าแล้วเป็นไงใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเขา เขาจะถามทางมาผมอยากให้ใครโทร
เป็นการสำรวจเส้นทาง North Zone
เขาไป โล
หมีหมา
เฮ้ยเขาทำตรงนี้คนรู้จัก แทนที่จะ
หมีมา
เดินตรวจงานไงพี่
มาลายัน นะ
มายันพันแม
หมีหมาเนี่ยเป็นหมีที่เล็กที่สุดในโลก นะ
ถ้ามีเห็นแล้ว
แต่ว่ามีความดุร้ายมากหมีเห็นกับหมีที่ใหญ่สุดในโลก <laughs> ทุเรศ ทุเรศ เล่นมุกนี้ได้ไงวะ อ๋อเหรอ กูไปไม่เป็นเลย นี่เราจะเข้าได้ทุกเออ นี่ไป จะเข้าโซนนี้ละซึ่งโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่ต้อง เสียวพอสมควรเลยล่ะ
ตัดเป็นจะตื่น
อ่าเราจะไปช้าๆ
เอาแล้วครับ เข้าโซนอันตรายแล้ว
นี่เป็นโซน
ป่าไปก่อน
ปิดแล้ว
ที่ไม่เคย
ถ่ายใหม่
มีการสำรวจมาก่อน โดยใช้เซกเวย์ เราจะไปอย่างช้าๆ
เกิดไปถ่ายรูปแล้วนะแม่งตลกแต่ละคนอะมันย่นดึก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  ป่าน่ารัก
มีคอลลาเจนนะ
ไปช้าๆเบาๆนะ
เบาๆครับเบาๆ ก็บางตัวมันจะวิ่งไปก่อนแล้ว ถ้ามันไปตัวเดียวมันไปหมดนะมัน
ป่าน่ารักเชียว น่าจะกินอร่อยเนาะ
อืม นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราเข้ามาในนี้โดยใช้เซกเวย์
จะดูมันกลัวเรามากกว่าเรานั่งรถนะ
เออ มันเหมือนตื่นมากกว่าว่าเรา
มันตกใจไง
ตื่นครับมันตื่น
คืออะไร โอ้ที่อย่างนี้กำลังสวยเลย
ต้องใช้เวลาสักพัก
เพราะว่าสิ่งแปลกปลอมเข้ามาข้างในนี่นะครับเหมือนปกติมันจะเป็นรถ
เดินแบบนี้
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
เขาชินกับรถแต่นี่สิ่งแปลกปลอมเข้ามาเขาจะตื่นตาม
มันถือว่าสิ่งใหม่เลยใช่ไหม
ใช่
อืม
ปกติหมูนี่ทุกทีวิ่งมานี่วิ่งหาเรานะเนี่ย
ใช่
อันนี้วิ่งหนี บอกแล้วไงอะไรเราสูงสูง
เปล่า เราไม่มีแครอท
ถ้ามาบ่อยๆเขาก็อยู่อย่างเดิมนะครับว่าอาจจะวิ่งเข้ามา
เฉยๆแล้วครับ
ไอตอน เอ ที วี ยี่สิบครั้งถึงจะนิ่ง ประมาณยี่สิบครั้ง
ทีวีไปไม่กี่นาทีแล้ว
ผมนี่แหละสำรวจเส้นทางตอนนั้น
พอพอเขาชินแล้วเขาก็เข้าหาเรา
ไม่เชิงเข้าหาแต่ว่าไม่ไม่ตื่น
เข้าหาคงต้องเอาอาหารโยนให้เขา
คือแค่ให้มันไม่ตื่นก็วิเศษแล้ว โอ้โหไอ้นี่ตัวใหญ่
นั่น
กวางม้า
อันนี้กวางม้าเหรอ
ใช่กวางม้า
หางมันแปลกมาก
โอเคเราผ่านโซนนี้มาได้อย่างปลอดภัย
ยังไงนะครับ ยี่สิบเข็มเลยครับ โดนอะไร
ก็หยุดไปเลยหยุดเป็นโซน
ก็มาด้านหลัง ไป
ไม่มีใส่เลยครับ
ผ่าน drive through มาสองโซน
วันก่อนมีคนโดนเย็บไปยี่สิบเข็มโดนอะไร
ปลอดภัย ตรงไหน
โดนในกวางป่าเนี่ยปักข้างหลังตอนให้อาหารพี่เขาเพิ่งเล่า
เหรอ
เข้าขานี่นะมันติดเลยขา
ให้ฟัง
เหรอ
ใส่ขาครับ
สวยไป
ใครฮะลูกค้าหรือว่าพนักงาน
พนักงาน
พนักงานพนักงาน
ดีนะเพิ่งเล่าตอนเราออก
เขาโมโหหิวหรือเปล่า
แล้วจริงๆอันตรายไหมครับ
บอกเขาน้อยคาเม
มันก็ไม่อันตรายแต่ว่าถ้าเรารู้
<laughs>
ว่าเขาเกิด
อยากกินไม่ได้กินนะดิ
ครับ
ได้
กินไม่อิ่มเลย
ก็
ออกไปก่อน
ก็ว่าให้ keeper ล่ออาหารเข้าเข้าปากแล้ว
อ่าครับผม
ก็ให้เขามันตื่นแล้วค่อยปล่อย
ค่อยออก
ตอนนี้ก็กักไว้หลายตัวแล้ว
อ๋อ เขาบอกจริงๆมันอยู่ที่ถ้าเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์มันก็อาจจะดูอาจจะไม่ควรจะเข้าไป
เนาะ
แล้วก็มีวิธีที่บอกว่าหลายตัวโดนกักไว้อยู่แล้ว
แต่
เพื่อความปลอดภัยร้อยเขามันมีกินก่อนแล้วค่อย
แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
ตอนนี้เขารู้แล้วครับ keeper เขารู้แล้วว่า
ไอ้พวกที่มันอ้าปากนั่นตัวจริงใช่ไหมเนี่ย
คือ keeper เขาจะรู้
อ๋อ
ตัวจริงมีตัวปลอมตัวเดียว
แต่กับลูกค้าไม่อันตรายใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้เล็กๆอ่ะปอไอ้ใหญ่อะ
แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้ากินกินกินกันเนี่ยมีโอกาสเพราะว่าถ้า
อย่างนี้ ครับ
keeper เขาไม่เก่งนะ
อ๋อ
ข้างหน้าจะเป็นออริก
คือต้องให้เขาตื่นน่าจะดีกว่า
พี่นิมิตแล้วไอ โอลิกหรือเจมบอกไอตัวนั้นเก็บไปแล้วใช่ไหมพี่
ตัวที่ดูนี่เก็บ
ไลออนคิลเลอร์
เออที่ดูฮะ
นะครับ ดูเก็บไม่ได้ปล่อยนานแล้วนะตัวนั้น เขาลงเขาเหลือไม่ถึงศอกแล้ว
เสียว ตัวนั้น เหรอ
จ้ะ
โซไซซ่ามากเหลือๆแค่นั้น
อ๋อเขามาเปิดให้ทุกอันเลยเหรอ
โอเคนี่คือ drive thru ส่วนที่สาม
เอ๊ะตอนเรานั่งเราได้ถูเยอะอย่างนี้เลยเหรอ
เยอะขนาดนี้เลยแต่พี่อาจจะหลับก็เลยไม่เห็น
เยอะนะเยอะแต่ว่ารถอันนั้นไปเร็ว
ไอโซนเนี่ยกูเสียวสุด
มันยาวใช่ไหม
<laughs>
ที่จริงเราน่าจะใส่เสื้อไอ้นั้นหนึ่ง
เนี่ย
กันมันแทงพุง
มีมาใน เสื้อเกาะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
เฮ้ยโอ้โหอยู่ข้างหน้าเลยเว้ย เนี่ยช้าๆนะระวัง
เข้ากรงเลย
อ้าวมันเข้าไปเลยเว้ย
กลัวเรา
นั่นน่ะ
พ่อจะเรียนอยู่มั้ง
คือสัตว์ที่สวยมากเลย
เอออยู่ที่ลำคอเรา
สวยสวย
มันเป็นเดรัจฉานที่ชื่อว่าโอริ
อาจจะออกมาแทงคนข้างหลังก็ได้ แทงเลย ชอบรอบทำร้ายหรือเปล่า
เนี่ยมันเดินออกมาแล้วไง
สวย กลัวเรา
ไอคนอยู่หลังสุดเฮ้ยมันมันเดินมาวะ
มันออกมาดูว่าเราคือใคร
ระวังเนอร์
เปิดไลฟ์มาแล้ว
<laughs>
อย่างเงี้ยผมถ่ายนาทีชีวิต
ไอ้ไม่ไอ้แน็กอยู่หลังสุดระวังด้วย
อย่านะพุงเขาใหญ่ บอกแทงตรงไหนก็ได้อย่าแทงจุดสำคัญพอ
โอเคเราผ่านมาได้อย่างปลอดภัย
เสียดายเจไอพอไม่ออกมา
ในไดทูนี้
อะไรนะ เอฟเอพอไม่ออกมา ไม่มีอ่ะ
ตอนนี้ผ่านมาแล้วสิบห้านาที
เริ่มครับ มาถึงนี่นะครับ
อ๋อ
พี่ก็บอกรถแทรมปกติใช้เวลาครึ่งชั่วโมงมาถึงนี่
นี่จากจุดเริ่มต้น
ด้วยไงพี่
ใช่ นี่เราสิบห้านาทีจากจุดเริ่มต้น
ได้แต่ว่ารถเมล์มาต้องด้วยถ้าถ้าเราเราอยากเล่นทางเรา
ไม่ควรจอดเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ
ใช่ก็วิ่งเรื่อย
ขวามือนี่คือแกะบาร์บารี่นะ
นี่ต้องมาหกคนว่ะต้องมีหน้าหลังเลยเพราะว่า
หกคนต้องมีหน้าหลัง
เออควรจะประกบด้านหลัง
อ๋อ
เพื่อควบคุมขบวนให้เป็นไปตามเวลา แล้วถ้าโดนมันเสียบก่อนไอ้ข้างหลังโดน
ที่บอกว่าอันนี้ไม่ควรจะจอดควรจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
ครับ ถ้าวิ่งได้จะวิ่งตรงไหนล่ะช่วงกลางคืนปกติผมว่ามันก็จะตรงตกโมง
ไอ้หนีควายมา
คิดว่า
อาวิ่งห้าโมง
อันสุดท้ายแล้วไป
ไอ้ช่วงที่ไม่มีรถแทรมมาพี่นี่ไม่ เราจะวิ่งในช่วงนั้นพอดีช่วงสุญญากาศ คือรู้สึกจะห้าโมงถึงหกโมงครึ่งเนี่ยจะไม่มีรอบอะไรเลยเราก็จะวิ่งแค่รอบเดียว ไม่เป็นปัญหากับใครด้วย
ไม่เป็นไรชีวิตเราเอง
ใครจะนำ
ลอง
นี่ไก่ปลา
ลองเที่ยวแรกที่จะ
ตาย
ที่จะขายคน
คือพอหมดห้าโมงปุ๊บก็จะปิดประตูหมดใช่ไหม
เป็นหัวหน้างานที่แบบว่าเสียสละ
มันจะวันละรอบแค่นั้นพี่ จะได้
ที่เขาบอกไงต้องแจ้งก่อนเพราะว่าจะได้เปิดประตูให้
รู้สึก อ่าใช่เดี๋ยวถ้าเปิดรุ่นนี้จริงๆเดี๋ยวนี้สำรวจให้ชัวร์ ขวามือที่เห็นนั่นคือ Tiger Factory
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย ไม่ใช่
ไทเกอร์โฮม
Tiger
ไทเกอร์เวิลด์
อ๋อเลย
เขาเอาออกแล้วเขาออกหมดแล้วเหลือแต่แฟคทอรี่หมดออกเราแล้ว
อ๋อ
เสือมันเคลื่อน
จริงๆเข้าไปในนี้อาจจะต้องบังคับว่าใช้โหมดเต่าอย่างเดียว
อืม เอ้ยอย่าเลยพี่ มันดันเดี๋ยวหนีไม่ทัน
<laughs>
เราต้องมีความคิดว่ามัน
อะไรนะ ช้าไปเหรอ
ว่าไหมให้บังคับให้มันช้าเลยเหรอ ให้มันค่อยๆไป
ใช่พี่ต้องการให้ค่อยๆไป นี่มันสิบเจ็ดนาทีเอง
เดี๋ยวต้องไปรวมกับโซนนั้นจะประมาณหนึ่งชั่วโมง